สิบสาม เกมสยองของสองทีมลุ้นแชมป์ไก่ ปืน หง แย่งสอยหน้าดอร์ทมุนด์อาร์เนอร์คุยไรกับเอ็นโดนัดเจอวูฟและนี่คือแว็บแรกผ่านตาจะผ่านเลยนะครับกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารทั้งไทยและเทศที่ทั้งคัดทั้งย่อยให้คุณได้เสพข่าวสารได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับที่ชอบคอนเทนต์ของเราก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยรวมถึงการติดตามทุกมีเดียของแว็บแรกนะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนนะครับสิบสามเกมสยองของสองทีมลุ้นแชมป์ครับแว็บแรกที่จบยี่สิบห้านัดครบทุกทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะเริ่มเห็นทิศทางนะครับว่าปีนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเหลือทีมไหนบ้างที่จะได้ลุ้นแชมป์ครับสุดท้ายมันไปออกที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่ตอนนี้ยี่สิบห้านัดแพ้แค่นัดเดียวมีหกสิบคะแนนบวกสามสิบหกลูกและเหนือทีมลุ้นแชมป์อย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลทั้งประตูและคะแนนที่ตัวเลขเจ็ดครับส่วนที่สามเองอย่างเจ้าป่าฟอเรสต์เนี่ยนะครับก็ตามลิเวอร์พูลถึงสิบสามคะแนนก็เรียกว่ายากยิ่งขึ้นนะครับแต่จากการดูสิบสามเกมสุดท้ายของฝั่งลิเวอร์พูลเองแล้วนะครับที่จริงเนี่ยวันที่ผมรายงานข่าวเนี่ยก็จะมีไปเยือนแอสตันวิลล่าซึ่งถือว่าน่าจะเป็นงานหนักพอสมควรครับเพราะวิลล่าในบ้านถือว่าแข็งแกร่งพอสมควรถ้าดูแล้วเกมในบ้านของลิเวอร์พูลตอนนี้น่าจะเก็บได้เกือบหมดนะครับเพราะอย่างไรอย่างที่บอกว่าในบ้านในแอนฟิลด์คือนรกทีมเยือนนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดเกมในบ้านก็คือเจอนิวคาสเซิลยี่สิบหกกุมภาพันธ์ครับเซาท์แฮมป์ตันแปดมีนาคมเอเวอร์ตันสองเมษายนเวสต์แฮมสิบสองเมษายนสเปอร์ยี่สิบหกเมษายนและอาร์เซนอลที่น่าจะเป็นเกมที่ตัดแต้มกันครับในวันที่สิบพฤษภาคมปิดท้ายฤดูกาลเล่นที่บ้านเจอกับคริสตัลพาเลซในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนั่นเองครับซึ่งเจ็ดนัดนี้ไม่น่ามีแพ้นะอย่างต่ำก็คืออาจจะมีเสมอกับนอนหรือว่านิวคาสเซิลครับจะมีบวกอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดแต้มจากยี่สิบเอ็ดคะแนนเต็มกับการเล่นในบ้านส่วนการเล่นนอกบ้านครับกับการที่ต้องเจอแอสตันวิลล่าคืนนี้ตามด้วยแมนซิตี้ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ฟูลแลมห้าเมษายนต่อด้วยเลสเตอร์สิบเก้าเมษายนครับเชลซีสามพฤษภาคมครับและไบรตันวันที่สิบแปดพฤษภาคมซึ่งอาจมันจะมีสะดุดบ้างนะฮะกับเกมแมนซิตี้ซึ่งก็ได้ลุ้นอยู่เหมือนกันซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ถ้าลิเวอร์พูลชนะเรื่อยๆนะก่อนจะเจออาร์เซนอลเดือนพฤษภาคมที่จะเป็นแชมป์ทันทีครับอย่าสะดุดนะครับแม้สะดุดแม้แต่เกมเดียวหรือนิดๆหน่อยๆพวกเขาไม่มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับซึ่งทางอาร์เซนอลเองเนี่ยแอบมาดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่แพ้ใครในลีกมาสิบห้านัดแล้วนะครับชนะสิบเสมอห้าถือเป็นสถิติที่ไม่แพ้ใครยาวนานที่สุดภายใต้การคุมทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าซึ่งยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้เองพวกเขาจะต้องไปเจอกับเวสต์แฮมในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับนอกจากเวสต์แฮมสิบหกมีนาคมนี้พวกเขาจะต้องเจอกับเชลซีครับหนึ่งเมษายนจะไปเจอฟูลแลมสิบสองเมษายนเจอเบรนท์ฟอร์ดครับยี่สิบหกเมษายนเจอคริสตัลพาเลซสามพฤษภาคมเจอบรอนมัดที่ตอนนี้โอ้โหฟอร์มก็ร้อนแรงใช่ย่อยเลยนะครับและก็เกมสุดท้ายในบ้านจะเจอกับนิวคาสเซิลสิบแปดพฤษภาคมครับส่วนเกมนอกบ้านเองนี่โหต้องบอกเลยนะครับว่าต้องลุ้นนะหลายทีม ไม่ว่าจะเป็นการเจอเจ้าป่าฟอเรสต์ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ แมนยู เก้า มีนาคมครับ เอเวอร์ตัน ห้า เมษายน อิปสวิช สิบเก้า เมษายน และจะไปตัดสินกับลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งตอนเดือนพฤษภาคมก่อนจะปิดฤดูกาล ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันซึ่งดูแล้วไม่น่าแพ้กับการเจอเซาท์แฮมป์ตันแต่ก่อนหน้านั้นสิต้องระวังให้ดีครับเพราะสถานการณ์ของนอนเองก็คือต้องชนะให้ได้ต่อเนื่องและลุ้นให้ลิเวอร์พูลแพ้สักสามเกมก่อนที่จะมาเจอพวกเขาครับไม่แน่ครับปีนี้อาจจะได้ไปลุ้นกันในเกมเดือนพฤษภาคมที่ทั้งคู่จะได้เจอกันเองนั่นเองครับแว็บแรกที่เห็นโปรแกรม สิบสาม นัดสุดท้ายของทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเพื่อนๆว่าไงครับคิดว่าใครจะคว้าแชมป์ปีนี้ไปอ่ะเม้นมากันหน่อยละกันนะครับข่าวที่สองครับไก่ปืนหอยแย่งสอยหน้าดอร์ทมุนด์ครับแว็บแรกที่เห็นข่าวนี้ด้วยผมคิดในใจเลยนะว่าเอ้ยใครเนี่ยที่ดึงดูดสามทีมดังของพรีเมียร์ลีกได้ขนาดนี้และแน่นอนครับว่านักเตะคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนใครครับเจมี่กิตเทนครับปีกตัวจี๊ดของดอร์ทมุนด์นั่นเองแถมตอนนี้เองโอ้โหสถานการณ์ของเสือเหลืองอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอีกด้วยครับเพราะตอนนี้พวกเขารั้งครึ่งตารางล่างของบุนเดสลีกาเยอรมันครับมีคะแนนห่างจาก top four เนี่ยถึงแปดแต้มนะกิตเทนเองเนี่ยกับผลงานของดอร์ทมุนด์ทำประตูไป สิบเอ็ด ประตูแล้วก็ ห้า แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบสาม นัดอย่างเป็นทางการเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับรวมถึงยิงไป เจ็ด ประตูและทำไป สี่ แอสซิสต์จากการลง ยี่สิบสอง นัดในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ครับจากผลงานที่น่าประทับใจดังกล่าวทำให้หลายๆทีมนะครับในอังกฤษนี่สนใจนักเตะคนนี้มากนะครับด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเองยังไม่ถึงด้วยซ้ำไปทำให้เกิดความสนใจมากๆกับหลายทีมตอนนี้มีข่าวว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจครับเพราะว่าตอนตลาดมกราคมนอนเองก็ไม่ได้ซื้อแนวรุกสักเท่าไหร่ส่วนเชลซีตอนนี้รีบเจรจาก่อนเพื่อนเลยนะครับแต่ก็มีรายงานนะครับจากบิวสื่อเยอรมันครับระบุว่าอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่แข่งในเมืองลอนดอนเพื่อแย่งลายเซ็นของกิตเทนครับปัจจุบันเองเนี่ยกิตเทนมีสัญญากับทีมจนถึงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบแปด นู่นเลยนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์เองอาจจะมีการตัดสินใจรับข้อเสนอของสามทีมนี้ก็เป็นได้หากพวกเขาเองไม่สามารถผ่านทะลุเข้าเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับสเปอร์เองเนี่ยถ้าอยากได้กิตเทนเองเนี่ยเหมือนจะต้องทุ่มเงินก้อนโตนะครับสำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้โดยเชื่อว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยจะตั้งค่าตัวอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือแปดสิบสามล้านปอนด์นะครับแต่นั่นก็ไม่น่าใช่ปัญหาครับกับการใช้เงินแต่ปัญหาของสเปอร์ตอนนี้ก็คือแต้มต่อเอาอะไรไปสู้กับพวกเขาครับเพราะตอนนี้เองพวกเขาเองเหมือนจะไม่ได้ไปเล่นทั่วยุโรปด้วยอันดับของสเปอร์ตอนนี้โอ้โหอยู่ครึ่งตารางล่างนะครับไม่ต่างจากเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เลยนะครับแว็บแรกที่เห็นข่าวนี้แฟนปืนแฟนหอยแฟนไก่ คิดยังไงครับอยากได้นักเตะคนนี้หรือไม่หรือจะปล่อยกิตเทนไปอยู่ทีมอื่นก็ต้องลุ้นกันนะครับข่าวสุดท้ายครับอาร์เนอร์คุยอะไรกับเอนโดนัดเจอวูฟครับโอ้โหแว็บแรกที่เห็นข่าวว่าวัตรุเอนโดคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันแบบหืดจับสองต่อหนึ่งครับและเป็นแฟนบอลของหงแดงครับที่โหวตและก็ยก Man of the Match ในเกมนั้นให้กับการลงเล่นแค่สิบเก้านาทีช่วงท้ายเกมของวัตรุเอนโดซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับเสียงชื่นชมมากๆในเกมนั้นคว้ารางวัลนี้ไปครับซึ่งมี reaction หลายๆ reaction เลยนะช่วงท้ายเกมที่เจ้าตัวเองไม่ว่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายใกล้จะหมดเวลาที่ไปขวางทางบอลเปโดริมาแบบที่โอ้โหพ่อหมีแม็กลิสเตอร์วิ่งมาตบไหล่ตบอกตบตัวโอ้โหเรียกว่า respect กันสุดๆครับและเกมนั้นมีหลายจังหวะมากที่วัตรุเอนโดเนี่ยนะครับเข้าสกัดบอลได้แบบเฉียบคมและดุดันจริงๆแม้ว่าจะโดนใบเหลืองไปแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับเกมนั้นเองอาร์เนอร์สล็อตส่งวัตรุเอนโดลงแทนรุยดิอาร์ตเนาะแล้วก็ถือว่าทำได้สุดติ่งจริงๆครับภายหลังจบเกมก็มีการให้สัมภาษณ์เนาะกับทางนักข่าวเกี่ยวกับสิ่งที่โค้ชชาวดัตช์คนนี้สั่งมาในเกมเนี่ยคืออาร์เน่พูดอะไรกับเอนโดนะเขาพูดอะไรกับน้องและน้องได้ฟังอะไรมานะข่าวก็ถามนะครับวัตรุเอนโดก็บอกว่าอย่างนี้ครับ เขาสั่งให้ผมลงไปเล่นเกมรับครับโดยให้ผมเนี่ยนะครับตามประกบเบอร์สิบก็คือคุณย่าผมตามเขาไปทั่วสนามครับโค้ชสั่งให้ผมทำอะไรก็ได้อย่าให้ทีมเสียประตูและผมคิดว่าผมทำได้สำเร็จเสียด้วยสิผมพยายามวิ่งไปทั่วครับเพื่อช่วยทีมไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนผมเนี่ยพร้อมจะลงเล่นผมซ้อมหนักนะผมมีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ผมพูดเสมอครับว่าผมอยากจะโชว์ให้เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้างเมื่อผมได้มีโอกาสลงผมพยายามทำงานหนักผม happy ที่เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนี้ผมรู้สึกว่าผมทำอะไรบางอย่างเพื่อทีมได้ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าสถิติการลงเล่นของวัตรุเอนโดมีหลายครั้งที่ทำได้คะแนนได้ดีๆจริงๆครับเป็นผู้ปิดทองหลังพระที่แท้ทรูนะครับนอกเหนือจากวาเบนเบิร์กแล้วก็วัตรุเอนโดนี่แหละและการเล่นเกมรับคนนี้ถือว่าเป็นตัวสุดท้ายที่แน่นอนจริงๆครับแว็บแรกที่เห็นวัตรุเอนโดเล่นได้ดีขนาดนี้แอบร่างทองเบาๆกับการเล่นแค่สิบเก้านาทีและตำแหน่ง super sub ที่ถือว่าสุดยอดมากๆคนนี้ครับเพื่อนๆว่าไงกับมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นคนนี้ลองคอมเมนต์มากันดูแล้วกันนะครับและนี่คือแว็บแรกครับผ่านตาอย่าผ่านเลยนะครับกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยหรืออยากจะรู้เรื่องราวอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมไปหามาให้หรืออยากติดตามอื่นๆเพิ่มเติมทุกมีเดียของเรากับแว็บแรกก็ฝากไว้ด้วยอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอคอนเทนต์ใหม่หน้าจะมีอะไรกับที่นี่แว็บแรกครับ